สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารทีมชาติไทยชุดใหญ่ละครับแล้วก็ครบทุกชุดกันเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ติดตามกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับในการเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมและที่สำคัญช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเราเดินทางไปแข่งขันเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้คงต้องมาดูแต่ข่าวด่วนข่าวร้อนเนี่ยคงหนีไม่พ้นโจนาธานเข็มดีแล้วครับจะเข้าแคมป์อยู่แล้วล่าสุดป่วยเข้าโรงพยาบาลละครับในขณะที่นิคโคลัสมิเคลสันครับเดินทางถึงไทยแล้วพร้อมกับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดกับ โอ บี โอเดนเซ่ขณะที่ยอดทีมของไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มฮอตร้อนแรงเหลือเกินนะครับล่าสุดถล่มไป ห้าศูนย์ ในฟุตบอลไทยและที่สำคัญวันนี้ดีเดย์จับสลากประกบคู่บุรีรัมย์จะเจอกับใครในฟุตบอลถ้วยใหญ่ เอ ซี แอล Elite จะเป็นอัลนาเซอร์ของโรนัลโดหรือว่าจะเป็นอัลฮิลาลของทางด้านมิโตรวิชต้องบอกเลยเจอใครก็หนักทั้งนั้นทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ เอาละครับเรื่องแรกเนี่ยเรามาลุยกันที่ทีมชาติไทยกันก่อนเลยดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยวันนี้มีหลายข่าวมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะทีมชาติไทยของเราในทุกชุดทุกรุ่นเนี่ยตอนนี้ชุดใหญ่ของเราครับก็จะเก็บตัวนะครับฝึกซ้อมในช่วงบ่ายโมงครึ่งเนี่ยจะรายงานตัวกันที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตละครับแน่นอนละครับก็ทุกคนที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหรือว่าทุกคนที่มีรายชื่อใน list ทั้งหมดเนี่ยก็จะเดินทางมาแล้วก็เข้าฝึกซ้อมที่ บี จี Training Center นะครับในช่วงเวลา ห้าโมงเย็นก็คงจะเป็นการ relax มากกว่านะครับเพราะว่าทุกคนก็เพิ่งจะลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลไทยมานะครับแต่ว่าคนแรกเลยที่ดวงแตกเนี่ยนะครับก่อนที่จะเข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ยเอาอีกแล้วนะครับแหมมันจะต้องมีข่าวอะไรแบบนี้เข้ามาทุกทีนะครับในการเรียกทีมชาติล่าสุดครับโจนาธานเข็มดีเนี่ยปวดท้อง จนต้องส่งเข้าโรงพยาบาลเลยนะก่อนที่เขาจะรายงานตัวกันเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวครับคือสัปดาห์ที่แล้วเกมเจอหนองบัวเนี่ยโจนาธานมีอาการท้องเสียก่อนเกมทำให้ร่างกายไม่สมบูรณ์เขาก็เลยเล่นไม่จบเกมอ๋อตอนแรกผมก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อที่แท้เล่นไม่จบเกมเพราะว่าปวดท้องสัปดาห์นี้เกมเจอสุโขทัยก็มีอาการปวดท้องรุนแรงจึงต้องไปเช็คอาการที่โรงพยาบาลนะครับพอไปถึงสุโขทัยก็ตรวจเพิ่มที่โรงพยาบาลสุโขทัยต้องเช็คอาการทั้งวันก่อนจะใส่ชื่อไว้เป็นเพียงแค่ตัวสำรองแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงสนามเพราะว่าทีมงานประเมินว่ามันเสี่ยงไม่ควรเสี่ยงนะครับโอ้โหดูภาพสภาพนี่คือแบบเอ้ยไอ้น้องหายไวๆฟิตไวๆนะ เออ ก็ต้องบอกแหละครับว่าเป็นห่วงละก่อนที่จะเกมทีมชาติไม่อยากจะให้ใครถอนนะครับ อยากให้สมบูรณ์กันทุกคน เพราะว่านี่คือแนวรับที่เราก็หมายมั่นปั้นมือกันว่าจะเป็นตัวหลักด้วย แต่ว่าดูจากอาการแล้วแกคงปวดท้องจริงๆอะครับ แต่ต้องบอกเลยครับคนที่เดินทางมาถึงล่าสุดเนี่ยของชุดใหญ่เราก็คือนิคโคลัสมิเคลสันครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเจ้าตัวฟอร์มเด่นมากนะครับ คว้า Man of the Match เนี่ยแล้วก็บินกลับมาช่วยทีมชาติไทย คือต้องบอกว่าเรื่องรับใช้ชาติเจ้าตัวไม่เคยอิดออดแล้วครับ เรียกเมื่อไหร่ก็มาทันทีนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเป็นแมตช์สุดท้ายในช่วงฤดูกาลปกติไปแล้วของเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาโดยเจ้าตัวเล่น เจ็ดสิบแปด นาที และโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมจนได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ครับ โอเดนเซ่จบอันดับหนึ่งของลีกปกติก่อนเข้าสู่รอบต่อไป ขณะที่นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยก็เดินทางถึงบ้านเราแล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็น่าจะมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็ฟิตสุดๆไปเลย แต่ก็อยู่ที่เรื่องของสภาพอากาศด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนมากนะครับ แล้วมันอบอ้าวไง นิโคลัสมิเคลสันมาจากที่ค่อนข้างเย็นนะครับ ทุกครั้งที่เขากลับมาเนี่ย โอ้โห ร่างกายต้องแข็งแรงต้องฟูมาก อย่างนั้นเสี่ยงต่อเรื่องของอาการป่วยนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงอากาศเนี่ยโดยฉับพลันตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงนะ แต่ทุกครั้งเขาก็ทำได้ครั้งนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะฮะในทีมชาติไทยชุดนี้ว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไร อันนี้ก็อัปเดตให้ฟังว่านิโคลัสมิเคลสันถึงแล้ว ส่วนคู่ต่อสู้ของทีมชาติไทยถ้าเอาแมตช์อย่างเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ย โอ้โห ต้องมาดูกันหน่อยนะ เขาดึงนักเตะยุโรปมาเยอะนะอัฟกานิสถานเนี่ยผมเล่าไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่าเอาใครมาบ้างนะครับ มียุโรปเยอะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ first team หรือว่า first tier แต่คราวนี้ครับศรีลังกาเอาจริงเหมือนกัน นักเตะยุโรปมาจัดหนักจัดเต็ม ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะพบไทย แล้วก็เจอกับลาวด้วย อย่างกองหลังเนี่ยครับมาจากเยอรมัน สอง รายครับ ออสเตรเลีย สาม รายครับ บิสเบนโรด้วยนะไอทรัคไทเออร์นะครับ เดรสเดรนอย่างนี้นะ หรือจะเป็นนอร์เวย์นะครับ สตรินไฮม์ กองกลางเนี่ยมีมาจากอังกฤษด้วยนะครับ แต่ทีมนี้อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก ซัตตันยูไนเต็ด แล้วก็มีจากเยอรมันครับ ลุนเบิร์กฮัมซ่า มีสวีเดน ฮานิงเกนนะครับ แล้วก็แนวรุกเนี่ยมีทางด้านออสเตรเลียเช่นเดียวกันนะครับมาต่อกันที่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ ล่าสุดได้ซ้อมแล้ว แล้วก็เตรียมเดินทางลุยศึกโดฮาคัพ วันนี้เนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกันนะฮะ ในช่วงเย็น ต้องบอกเลยว่าอันนี้รวมตัวกันแป๊บเดียวนะ เพื่อเก็บประสบการณ์ในการฝึกซ้อม แล้วก็การแข่งขันต่างแดนเนี่ยก็เดินทางไปเลยในครั้งนี้ครับ ซึ่งการซ้อมเนี่ยที่ยามาโอกะฮานาซากะอะคาเดมี่ฟุตบอลชายทีมชาติรุ่น ยู ยี่สิบสาม ลงฝึกซ้อม หลังจากที่มีมินิแคมป์ไปหลายต่อหลายครั้ง เพราะว่าทางนิชิกายะเนี่ยเขาก็เรียกมาดูหน้า ดูตากันหน่อยว่าเออเล่นเป็นยังไงมีใครบ้างเนี่ยก็เรียกมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ข่าวนี้เนี่ยพ่อตุ๊กครับก็เดินทางไปดูน้องๆด้วยว่าการเก็บตัวครั้งนี้เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับในนามของสมาคมแล้วก็ไปพูดคุยกับนิชิกายะก็คือมาเยี่ยมชมมีการทักทายกันเรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะก็เดินทางไปในทีมชาติทุกชุดทุกรุ่นนะครับเป็นตัวแทนของสมาคมเนี่ยพ่อตุ๊กนะฮะส่วนเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยนิชิกายะหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็นำนักเตะซ้อมแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายนักเตะที่เพิ่งเล่นกับสโมสรมาเสร็จก็ทำได้แค่นั้นก่อนจะปิดท้ายด้วยการยิงประตูใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเองนะครับซึ่งหนึ่งในนักเตะของชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยที่เซอร์ไพรส์เลยนะก็คือธีรพัฒน์ปรือทองเพราะว่าเขาบอกว่ามาเร็วจัดนะเพิ่งจะเล่นไปเพิ่งยิงไปเนี่ยมาแล้วนะครับกองหน้าทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยเขาบอกว่ารู้สึกดีใจมีรายชื่อติดแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ส่วนตัวรู้สึกว่าค่อนข้างจะพลิกผันพอสมควรเพราะก่อนหน้านี้เพิ่งเล่นในนามโรงเรียนตอนนี้ได้ร่วมซ้อมกับทีมชาติแล้วเอ้าโอกาสมาเร็วขนาดนี้ยังไงก็ทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยากจะไปกับ ยู ยี่สิบสาม ก็ยังมีอีกเยอะนะในขณะที่การเปลี่ยนแปลงของชุดนี้เนี่ยที่มีรายงานมาจากทางด้านของคุณเจรปัตเนี่ยนะครับแล้วก็มีรายงานมาอีกนะครับว่าล่าสุดเลยเนี่ยโค้ชจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ไม่ใช่นิชิกายะเป็นโค้ชเบิร์ดสุธีสุขสมกิจตัดสินใจขอยุติบทบาทสตาฟโค้ชโดยให้เหตุผลส่วนตัวเนื่องจากโค้ชเบิร์ดเนี่ยมีงานประจำในการดูแลอะคาเดมี่ตัวเองทำหน้าที่สตาฟโค้ชแบบเต็มเวลาไม่ได้จึงได้แจ้งทางสมาคมรับทราบและแยกทางกันด้วยดีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดทาคายุกินิชิกายะเฮดโค้ชก็ได้ตั้งนะครับทางด้านของจุนฮิราบายาชิโค้ชชาวญี่ปุ่นเข้ามาทำหน้าที่แทนก่อนสู้ศึกโดฮาครับที่กำลังจะมาถึงสำหรับโค้ชจุนเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานในฐานะผู้ช่วยโค้ชและนักวิเคราะห์เกมให้กับ บี จี ประทุมยูไนเต็ดอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นแบบไหนจะดีไม่ดีนะครับเพราะว่าชุดนี้รวมตัวกันนิดเดียวเองแล้วก็เดินทางไปแข่งเลยเดี๋ยวแข่งแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแบบประมาณอุ่นเครื่องมากกว่านะขณะที่ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เดินทางไปถึงแล้วที่กาตาร์นะครับในกรุงโดฮาแล้วก็ลงฝึกซ้อมเรียบร้อยครับคือเรียกว่ามายืดเส้นยืดสายกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าจะอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลาสิบวันและอุ่นเครื่องสองนัดพบกับคูเวตและกาตาร์ก่อนเดินทางเข้าเมืองทาอีฟประเทศซาอุดิอาระเบียและก็อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น ยู สิบเจ็ด พร้อมคัดเลือกอีกรอบให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายโอ้โหชุดนี้นี่ชุดแห่งความหวังนะฮะเพื่อเข้าไปชิงแชมป์เอเชียเอาจริงภารกิจของเราคือไปฟุตบอลโลกก็คือผ่านรอบแบ่งกลุ่มให้ได้แค่นั้นจบเลยนะครับและนี่คือการแข่งขันใน ระดับ ฟีฟ่า tier สองด้วยนะฟีฟ่ารับรองนะโปรแกรมดังกล่าวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมทีม ยู สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นฟีฟ่าเขาเข้ามาดูแลเขาจัดให้เป็น tier สองเลยก็ดูแล้วเนี่ยมีความสำคัญพอสมควรในการเตรียมตัวเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นะครับผมว่าผลการแข่งขันก็สำคัญนะในสามนัดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจอคูเวตเจอกาตาร์หรือว่าเจอญี่ปุ่นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการอุ่นเครื่องแต่มันก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยแบบทันทีทันใดเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วมันก็คงจะต้องเล่นอาจจะ safe หน่อยแต่ว่าผลการแข่งขันมันก็ต้องได้ด้วยประมาณหนึ่งนะอ่ะปิดท้ายกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับวันนี้จับสลากประกบคู่จะเจอกับใครกันแน่ในรอบแปดทีมครับจะเล่นกันแบบแพ้คัดออกที่ประเทศซาอุดิอาระเบียและจะมีการเนี่ยประกบคู่กันในช่วงบ่ายสองนะครับรอบแปดทีมเตะกัน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายนและก็รอบรองชนะเลิศเนี่ย ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายนและนัดชิง สี่ พฤษภาคมครับที่สนามกีฬา King Abdullah Sport City ประเทศซาอุดิอาระเบียก็ต้องรอดูนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้เลยว่าเจอใครเจอโรนัลโดเปล่าอัลนาเซอร์อัลฮิลาลไหมหรือจะเป็นอัลอาลีและก็ทีมสุดท้ายคืออัลซาดนั่นเองนะครับก็เจอใครก็ได้แต่ผมวินาทีนี้ผมว่าหนักหมดทุกทีมนะครับมูลค่า หกพัน ล้าน สามพัน ล้านนี่เหนื่อยแน่ๆอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ